SAKURA แบรนด์สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้าเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ จะเป็นโทนสีพาสเทลทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นสไตล์แบรนด์ชาแนลนะคะ การตัดเย็บและการขึ้นทรงของเขานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ที่ตัวหนังก็จะมี glitter วิงวิงเคลือบที่ตัวหนังด้วยนะคะ glitter ตรงนี้นะคะ เวลาเราไปสัมผัสที่ตัวกระเป๋านะคะ ก็จะไม่มีหลุดติดมือเรามานะคะ glitter ตรงนี้นะคะจะช่วยเพิ่มความหรูหราเวลาเราถือด้วยนะคะ จะดูเป็นสาวหวานที่ดูแพงขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ที่ตัวหนังของเขานะคะ ก็จะเป็นหนังสังเคราะห์ PU Super Soft ผสมหนังแท้ค่ะ ตัวอะไหล่ก็เป็นสแตนเลสแท้นะคะ เคลือบด้วยทอง 18K อย่างหนานะคะ ช่องด้านในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่กระเป๋าตังค์ได้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์ได้อีกค่ะ แป้งพับลิปสติกนะคะ ใส่ได้อีกค่ะ สายโซ่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาสะพายก็จะไม่มีลื่นหลุดตกไหล่นะคะ สายโซ่ตรงนี้ถอดออกได้นะคะ หรือว่าเราจะถือเป็นคล้องแขนแบบนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ รุ่นนี้จะมีด้วยกัน 6 สีนะคะ มีสีม่วงค่ะ สีดำค่ะ สีกรมค่ะ สีเทาค่ะ สีครีมค่ะ และสีสุดท้ายนะคะจะเป็นสีชมพูค่ะ ราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ 1,290 บาทเท่านั้นเองนะคะ ขนาดรุ่นนี้จะอยู่ที่กว้าง 6 นิ้วนะคะ ยาว 4.5 นิ้วนะคะ ถ้าสาวๆสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ทางเพจ Facebook SAKURA แบรนด์นะคะ หรือว่า LINE @sakura1978 นะคะ หรือว่าจะเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่หน้าร้านก็ได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ